ก็หกโมงจะเจ็ดโมงแล้วทุกคนดูเวลาข้างนอก คือแบบ เงียบสงบ เงียบสงบเงียบสงบมากเลยครับ ตอนนี้เราก็จะไปกินอาหารเช้ากันทุกคน ชั้น ชั้นชั้นสอง ปิด Here thank you okay two person yes thank you เรามาถึง อันนี้ไม่รู้กดดู อุ้ยไก่ทอดไก่ทอดน่ากินมาก มี อันนี้ไม่รู้ถึงพลาสติก ไข่ดาว โอ้น้ำบิ่ง แล้วก็มี โอ้ อันนี้คือแค่นั้นโอเค ทีนี้ไปดูต่อ อาจารย์สอนแคป breakfast อะไรครับ อืมไข่สตอ American breakfast สลัด โอ้ยนี่สวยมาก pumpkin เหรอ pumpkin สลัดอันนี้น่ากินมาก อันนี้คืออะไร เป็นแบบ อันนี้ของหวาน พวก พวกพวกชา มีอันนี้เป็นเกาหลีทุกคน โอ้ ซุป ซุปมันไม่รู้ อันนี้เขาซุปข้าวโพด ซุป ซุปข้างใน อันนี้ bean sprout ซุปถั่วงอก อันนี้ซุปมิโซะ อันนี้น่าจะเป็นข้าว พวก toast ทุกคนขนมปัง ขนมปัง แล้วก็อันนี้ขนมปัง อันนี้จะเป็นพวกนมอันนี้น่ากินจังเลย
กระบิกภูเก็ต
เลิศ อันนี้ซีเรียล ซีเรียลนม นม นมแฟ ว้าว อันนี้เป็นไก่กระทะกระทะปัง ยำชีอร่อยมากมันช่อืม นี่ ขึ้นรถบัสขึ้นรถบัส ว้าว โอ้เป็นไงครับ มีอะไรบ้าง รีวิวนี้รีวิวนี้ทำไมเราไม่ได้ ก็คือมีหนังสือ ตุ๊กตา แล้วก็อะไร โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กสมุดโน้ตครับทุกคนแล้วก็บัตรเชิญเหรอ Yes. โอ้ 감사합니다 แล้วก็มีปากกาครับทุกคน ตอนนี้ตอนเที่ยง เที่ยงอย่าง สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม ตอนนี้เลี้ยงข้าวฟรีทุกคน ไปดูของฟรีกัน โต๊ะฟรี
You can choose. This one is for Korean typical food. The, the other side there is spaghetti. So you can choose
สปาเกตตี้ Korean food สปาเกตตี้
Three, two, one.
มีสปาเกตตี้สปาเกตตี้กับอาหาร Korea แต่ว่า Korea มีแต่ผักเลย น่าชอบกินผักใช่ไหม สุดๆอืม เขาบอกว่าซุปมิโซะมิโซะซุปเขาบอกอย่างนี้ Cosmetic class เกาหลีมาเรียนคอร์สแต่งหน้าครับ
แต่งหน้าค่ะเตรียม
สภาพคอร์สแต่งหน้า
เห็นไหมคะ
สามโมงเรียนเสร็จแล้วครับทุกคนโล่ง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  ฝนตกค่ะหนาวมากกลับด้วย
널 위해서 매일 웃고 널 위해서 기도하고 네 생각에 잠들고 널 부르며 눈을 떠 내 옆에서 지켜주고 내.
ถึงแล้วถึงแล้ว โซคอนเอาป่านะ มังกรพ่นไฟ เย้ หิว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 ไปทุกคน ไปไป ไปก่อนเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ ดีนะ โบมากครับ ดู อาจารย์ต้องทำให้กินอ่ะ กินไม่ทันอ่ะทุกคน
หันมาเดี๋ยวถ่ายให้หนึ่งสองสามพี่กิน
เฮ้ยต้องกินพริกด้วยแป๊บหนึ่ง กินกระเทียมด้วย เออ
สองสาม เย้
เอ็มแล้วครับกำลังจะจ่ายตังค์ครับ จ่ายตังค์ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับทุกคน เย่ เย่
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน